บะหมี่ชากังราวนะครับ บะหมี่ชั้น 1 น้องเอาบะหมี่แห้ง
ครับ
บะหมี่แห้งชามหนึ่งครับ
ใส่พริกเนาะ
ใส่พริกด้วยเหรอ
ใส่พริกได้ไหม
ได้
ปกติปรุงไปเลย
บะหมี่แห้งนะ
ครับ
มันจะปรุงไปเลยใช่ไหม
ไปเลยครับ
เป็นสูตรเฉพาะเหรอครับ
ครับ
ได้เอาแบบสูตรเฉพาะเลย เส้นนี่ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองครับ
บะหมี่แห้งนะครับ นั่งหน้าร้านเนี่ยนะครับ ร้านบะหมี่ชากังราว
โต๊ะ5ชุดใหญ่
น้องเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
4 ปีแล้วครับ
4 ปีใช่ไหม
ครับผม
ตอนแรกพี่คิดว่าจะ10 หรือ 20 ปี
เออแยกออกมาเปิดเอง4 ปีแต่ว่าจริงๆตั้งแต่อากงแล้วไงครับ สี่รุ่นแล้วครับ
4 รุ่นแล้ว แล้วร้านหลักนี่อยู่ตรงไหนครับ
ร้านหลักก็ไม่ไกลครับ3 สัก 3-4 โลเข้าไปในเมือง
อ๋อครับ เส้นนี้ทำจากที่เดียวกันเหรอครับ หรือว่าแยกกันทำ
พ่อคนเดียวครับพ่อทำคนเดียวครับ
พ่อทำคนเดียวตอนนี้
ทำกับน้องครับ
อ๋อครับ ทำอยู่อีกที่หนึ่ง
ทำมีโรงหมี่อีกที่นะครับมีโรงหมี่ครับมีโรงบะหมี่เองครับ
มีโรงหมี่เองใช่ไหมครับ โอเคครับ
ต้องลองชิมดูนะมันเส้นไหนก็เส้นล้วนๆเลยครับเส้นไม่เหมือนที่อื่นหรอก
ครับ นี่ไงพี่ก็เลยต้องกินบะหมี่แห้ง
ครับ
ครับ แต่พอมาเป็นร้านนี้มันมีอะไรพิเศษไหม หรือว่าก็เหมือนกัน
ถ้ากลับในเมืองจะทำเหมือนกันหมดเลย
ครับ
หมูเต๊ะด้วยอะไรเงี้ยครับเหมือนกันหมด
อ๋อหมูเต๊ะด้วย
นี่ก็อร่อย
หมูเต๊ะนี่ก็
คุณแม่คิดครับคุณแม่คิดมา20 ปีแล้ว
คนไหนนี่ครับคุณแม่
แม่ผมอยู่นู่น
ครับ โอเคครับ ได้
แม่กับพ่ออยู่สาขาหนึ่งครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพลครับ
พล รุ่นที่ 4 แล้วนะครับ โอเคครับ หมูสะเต๊ะ 10 ไม้
มัดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ก็ชิมหมูสะเต๊ะด้วยนะครับ
ครับ
10 ไม้ คือพี่ก็เพิ่งไปงานวิ่งมา
ครับ
เห็นบอกตอนแรกเขาจะบะหมี่เราไปด้วยใช่ไหม แต่ถ้าเอาไปก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันต้องแยกตัวไป
เต้ก็ไม่ได้ทานลูกค้าต่างจังหวัดมาก็ ตอนกลางวันเขาก็ไม่ได้กิน
ครับครับ
ก็ปิดร้านไป
เปิดปิดกี่โมงครับ
9 โมงครับ
เปิด 9 โมงปิด
บ่าย 2 ครึ่ง
อ๋อ ก็คือขายหมด
ของประมาณนั้น
โอเคครับ นี่ก็ราคาหมูสะเต๊ะนะครับ ก็ไม้ละ 5 บาทนะครับ ธรรมดา 35 พิเศษ 45 ก็เรียกว่าไม่แพงนะครับ บะหมี่แห้งของพี่ใส่เกี๊ยวด้วยนะครับ นี่นะครับ บะหมี่ชากังราวก็มาแล้วนะครับ ก็เป็นสูตรพิเศษของเขา คือเส้นเนี่ยจะมีคลุกพริกไปด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรพิเศษ แต่ถ้าเราจะไม่ใส่พริกก็แจ้งน้องเขาได้นะครับ แล้วก็จะมี ถั่วฝักยาวลวกนะครับ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็มีมะนาวใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยนะครับ จานนี้เนี่ย 35 บาทเองนะครับ ถ้าบอกเนี่ย ก็ถูกนะครับ นี่ก็เครื่องเยอะนะครับ เส้นก็โอเคแหละ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็คุ้มกับราคามัน ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ต้องสั่งพิเศษนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ย 35 บาทเนี่ยโอเคเลยนะครับ ส่วนหมูสะเต๊ะนี่ก็สูตรคุณแม่นะครับ 10 ไม้ไม้ละ 5 บาท จานนี้ก็ 50 นะครับ 35 บวก 50 เบสเสร็จก็ 85 บาทนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ ร้านที่ ค่อนข้างจะมีชื่อของกำแพงเพชรนี้ด้วยนะครับ ไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือเส้นทำเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ 4 แล้วนะครับ ที่น้องพลเขาบอกก็คือคุณพ่อกับน้องชายทำอยู่นะครับ ก็เป็นเส้นกลมนะครับ ก็เป็นสูตรเฉพาะของเขา ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ เกี๊ยวก็โอเค แล้วบอกก่อนเลยว่าที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ กับเครื่องที่ได้มาเยอะขนาดนี้นะครับ ทีนี้ก็จะกินแบบใส่พวกเครื่องลงไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินแหนมหรือว่าใส่เลยนะ ผมก็ใส่เลยนะครับ มีผักลวกแยกมาให้อย่างเงี้ยเนี่ยก็โอเคนะครับ ก็อร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะครับเนี่ย ถ้าอยากทานเผ็ดก็ใส่พริกใส่อะไรเพิ่มได้แต่ผมว่าที่ปรุงมาก็โอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วครับ ต่อไปก็หมูสะเต๊ะสูตรคุณแม่น้องพลเขานะครับ นุ่มๆใช้ได้นะครับ 50 บาทก็ไม่แพงนะครับจานนี้ไม่แพงเลยแหละ หมูล้วนๆ อากาศก็มาเยอะเลยนะครับ น้ำจิ้มโอเคนะ เนี่ย มันไม่ละเอียดนะครับ มันก็มีความหยาบนะครับ เนี่ยซดได้เลยอร่อย เนี่ย น้ำจิ้มอร่อยนะ ขอซดหมดนะครับ ใช้ได้เลยถั่วลิสงก็กรุบๆในปากนะครับ ไม่ได้ละเอียด มีความหยาบหน่อยนึง แต่ก็โอเคครับ อร่อยนะครับ ใช้ได้เลย
ครับ
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เรียกว่าคุ้มราคาเลยนะครับ ใช้ได้เลยครับ เท่าไหร่ครับ 85
85ครับ
นี่นะครับ 85 บาทนะครับ บะหมี่เกี๊ยวแห้ง ปรุงเครื่อง แล้วก็หมูสะเต๊ะ10 ไม้นะครับ โอเคนะครับ น้องพล เดี๋ยวมีโอกาสมาเยี่ยมใหม่
ดีครับผม
โอเค อร่อยนะครับ ใช้ได้เลยครับ